คุณย่าค่ะเป็นความดันเนี่ยมานานหรือยังคะ
ก็เกือบจะ10 ปีแล้ว
เกือบจะ10 ปีแล้ว ตอนที่มันมีอาการความดันเนี่ยอาการมันเป็นยังไงบ้างคะคุณย่าคะ
แบบเหมือนว่ามันเวียนเวียนมึนมึนมึนไปเลยไง
อือฮึ
นี่เราจะไปทำงานอะไรไม่ค่อยได้เพราะว่ามันเซ่อเซ่อซ่าอะไรไปอย่างนั้นนะมันมึนอยู่งั้นอ่ะมันทรมานสามกระปุกอ่ะมันดีมันรู้สึกมันหายเซ่อซ่ามันไม่เมื่อยเต่าคออะไรเงี้ยนะก็กินก่อนนอนทุกวันไม่ปวดทั้นอ่ะ
ไม่ปวดแล้ว
ค่ะไม่ปวดแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามันดีมันช่วยเหลือได้มันดีกับตัวเองแล้ว
เราพิสูจน์มาแล้ว
พิสูจน์แล้วว่ามันดี
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพบกับชิว Balance Brand อีกแล้วนะคะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอวัดโบสถ์ค่ะจังหวัดพิษณุโลกวันนี้นะคะนั่งอยู่ที่บ้านของลูกค้าค่ะซึ่งจะบอกว่าลูกค้าคนนี้นะคะเป็นแฟนตัวยงของบริษัท Balance Brand เลยนะคะเพราะว่าลูกค้าทานทุกตัวแต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมาคุยเรื่องนี้เลยนะคะซึ่งเป็นเรื่องหลักเลยของลูกค้าซึ่งลูกค้านะคะมีอาการของความดันคอเลสเตอรอลสูงเดี๋ยวเราไปพบกับลูกค้ากันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะคุณย่าค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
คุณย่าช่วยแนะนำตัวนะคะกับคนที่ดูคลิปนี้หน่อย
ค่ะข้าพเจ้าคือนางบุญเรืองรัตนกุลค่ะ
ค่ะคุณย่าค่ะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละจ๊ะ
73
73ยังดูแข็งแรงอยู่เลยเห็นเมื่อกี้เดินไปตลาดมาด้วยคุณย่าค่ะเป็นความดันเนี่ยมานานหรือยังคะ
ก็เกือบจะ10 ปีแล้ว
เกือบจะ10 ปีแล้วนะคะมีการไปพบแพทย์เป็นประจำหรือเปล่า
ไปฮะน่ะ
เดี๋ยวเราย้อนกลับไปตอนที่มันมีอาการความดันเนี่ยอาการมันเป็นยังไงบ้างคะคุณย่าคะ
มันอาจจะแบบมันแบบเหมือนว่ามันเวียนเวียนมึนมึนมึนไปเลยไง
อือฮึ
นี่เราจะไปทำงานอะไรไม่ค่อยได้เพราะว่ามันเซ่อเซ่อซ่าอะไรไปงั้นนะ
ตอนนั้นที่ยังทำงานได้คุณย่าทำงานอะไรเป็นหลักจ๊ะ
อ๋อเมื่อก่อนทำรองเท้าอยู่กรุงเทพเพราะว่าแฟนเสียแล้วก็ให้ลูกไปทำ แล้วตัวเองก็มาอยู่บ้านนอกเพราะอยู่ในโน้นน่ะมันแบบว่าเหมือนอากาศมันไม่ดีไง
ความดันนี่คุณย่าจำได้ไหมว่าค่าความดันของเราเนี่ยประมาณเท่าไหร่
เมื่อก่อนนี้มันร้อยเท่าไหร่นะ180พอไอ้ตัวนี้มันลดลง130
โอ้ลดลงมาเลยก็คือเรามีการไปตรวจกับคุณหมอแล้ว
จ่าตรวจแล้ววัดความดันแล้วเขา
ค่ะ ค่ะ
บางทีเขาเจาะเลือดแล้วเขาก็ดูด้วยนะ
จ้ะ
อ้าวลดลงเพราะว่าเรารักกินกับประกอบของเราอยู่งี้ไง
ค่ะคือคุณหมอก็ตกใจเอ๊ะทำไมความดันลดลงแล้วคุณย่าตอบไปว่าอะไรคะ
ค่ะ ก็ตอบว่าก็กินยาเขานะไม่ได้บอกว่าเรามาขโมยกินนี้เรา
<laughs> ก็คือไม่ได้บอกคุณหมอว่าทานตัว
ค่ะ
Balance P
ค่ะค่ะ
นะคะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมือไม้มันคอยจะคันเงี้ยนะแล้วก็นอนพัดลมอะไรก็ไม่ได้ก็ไอตัวภูมิแพ้ไปกินไอตัวเม็ดดำๆน่ะ
อ๋อตัวภูมิแพ้ก็คือ Balance ยูคอเอาเรื่องความดันก่อนนะคะคุณย่า
ก็
พอเราทานตัว Balance P ประมาณกี่กระปุกคะคุณย่าเราถึงรู้สึกว่าเอ๊ะมันดีขึ้น
มันประมาณ3 กระปุกกันนะเพราะว่าเรามันแก่แล้วไง
ค่ะ
3 กระปุกอะมันดีมันรู้สึกมันหายเซ่อซ่ามันไม่เมื่อยเต่าคออะไรเงี้ยนะก็กินก่อนนอนทุกวัน
ตรงคอนี้ยังปวดอยู่ไหมคะคุณย่าคะ
ไม่ปวดทันน่ะ
ไม่ปวดแล้ว
ขาไม่ปวดแล้วถ้ายังเป็นอยู่เราจะไปไหนมันก็ได้มันทรมาน
ปวดเวียนหัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณย่า
มันเวียนหัวมันมึนอยู่งั้นน่ะนี่เราจะไปไหนไม่ได้ไกลไง
คือตอนนี้ก็คือใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นเลย
ค่ะค่ะ
นะแล้วคุณย่ารู้จักกับตัว Balance P ได้ยังไงคะ
ข้างบ้านนั่นแหละเขาบอกว่าเมื่อยเถาคอไม่ไปหาหมอ
อ่าฮะ
ลูกเอามาให้กิน
ค่ะ
มันเดี๋ยวมาเอามาให้ฉันลองกินมั่งก็บอกนะ
เดี๋ยวลองกินบ้างเดี๋ยวลองกินดูทำไมคุณย่าถึงยอมเปิดใจเพราะว่าผู้ใหญ่บางคนอ่ะจะไม่ยอมเปิดใจให้กับอาหารเสริมเลย
โอ้ช่วยเหลือตัวเราเราต้องดูตัวเราเราหาตังมาแล้วเราหาให้ใครเราก็ต้องไว้ดูแลตัวเองเพราะว่าอย่างลูกเขาไม่รู้อะไรกับเราใช่ไหมอ่ะตัวเราอะรู้
ค่ะ ค่ะ
ว่าสังขารเรากินอะไรได้มั่งอย่างเงี้ยพอกินก็มันดีเราก็กินของเราไป
ค่ะ อืม
ยังให้ลูกไปกินนะ ให้ลูกไปกินกรุงเทพ
ค่ะอ๋อ
เพราะว่าแฟนเขาไม่ค่อยหาหมออะไรนะก็บอกเอาไปกินเผื่อมันจะช่วยไอ้มึนๆมันอะไรได้มั่งเพราะมันเป็นคนไม่หาหมอ
อ่า อืม ค่ะ
ให้ตัวนี้เข้าไป
แล้วตอนนี้คุณย่ายังมีการไปพบแพทย์อยู่หรือเปล่าคะ
นัดที4 เดือนมั่ง6 เดือนมั่ง
อืมค่ะ
หาหมอ3 อย่างอะความดันภูมิแพ้ กรดไหลย้อนไม่ดีก็ไม่กินแล้ว
และคิดว่าจะทานต่อไปต่อเนื่องไหมคะ
ทานท่าน่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ มันดีก็ถึงกินนะ
สำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่เลยแล้วมีอาการเหมือนกับคุณย่าเลยนะซึ่งมีภาวะของความดันหรือเป็นกรดไหลย้อนแล้วเขาดูคลิปนี้อยู่คุณย่าอยากจะฝากบอกอะไรกับพวกเขาคะ
เขาบอกก็ฝากบอกด้วยว่ามันดีมันช่วยเหลือได้มันดีกับตัวเองแล้ว
เราพิสูจน์มาแล้ว
พิสูจน์แล้วว่ามันดี
ค่ะ ค่ะ กินไปกี่กระปุกเองนะคุณย่าค่ะ
3 กระปุก
3 กระปุก
ค่ะค่ะ
ค่ะดีขึ้นเลยแล้วก็คุณย่าก็เป็นผู้ใหญ่หนึ่งท่านนะคะที่เปิดใจให้กับอาหารเสริมนะคะ Balance P ของเรานะเป็นอาหารเสริมนะคะที่เป็น softgel มีสารสกัดนะคะจากสมุนไพรเข้มข้น 9 ชนิดเลยนะคะวันนี้นะคะชิวก็ต้องขอขอบคุณคุณย่ามากเลยนะคะที่ให้
จ้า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 
Balance P นะคะได้ดูแลร่างกายชิวก็เลยนี่เลยเอา
ค่ะ
Balance P นะคะมาฝากคุณย่าดูแลสุขภาพต่อไปอย่างต่อเนื่องเลยนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ฝากหนึ่งข้อคิดนะคะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดอันไหนแล้วลูกค้าจะเป็นโรคอะไรนะคะก็อย่าลืมติดตามชมนะคะที่คลิปของ Balance Brand ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะค่ะ